คือหนูนะคะเป็นไตวาย คือร่างกายเนี่ยเป็นความดันเบาหวานไทรอยด์เป็นพิษหัวใจโตข้อเข่าเสื่อมกระดูกพรุนที่หนูเป็นอยู่นะคะ แล้วเสร็จแล้วพอมีอยู่ครั้งหนึ่งก็คือประมาณเดือนมิถุนาร่างกายข้างในมันเกิดปรวนแปร กลายเป็นไตวายเฉียบพลัน น็อกเข้าโรงพยาบาลก็คือว่าหนูเหนื่อยมากเหนื่อยเหนื่อยมากเสร็จแล้วไอออกมาเนี่ยมันมีเลือดออกปากออกจมูก ก็คือน็อกแล้วก็เข้าโรงพยาบาล คุณหมอก็บอกว่าเป็นไตวายเฉียบพลันต้องเจาะคอ แต่ทีเนี้ยที่บ้านหนูเขาไม่ยอมให้เจาะ เพราะว่าคือตัวหนูเนี่ยเคยเป็นมะเร็ง เพราะฉะนั้นการรักษาอะไรเนี่ยมันจะลำบากมาก เขาก็ไม่ยอมให้เจาะ คุณหมอก็รักษาไปตามอาการนะคะ ก็กลายเป็นคนป่วยติดเตียง ติดเตียงอยู่ประมาณ3 เดือนนะคะ2 เดือนกว่าถึง3 เดือน ก็จนร่างกายมันไม่รับแล้วค่ะ คือมันไม่สามารถขับน้ำออกได้แล้ว ไตหนูทำงานเหลือ8%คุณหมอบอกว่า ถ้าคุณน็อกอีกทีนึงก็คือคุณต้องเจาะคอแล้ว คุณปฏิเสธการรักษาไม่ได้แล้ว อ่ะโอเค หมอนัดแล้วนะคะ วันที่4 ตุลาหนูจะต้องไปเจาะคอแล้ว ฟอกแล้ว พี่บังได้ข่าว วันที่3 ตุลาเขามาหาหนู อ่ะ แล้วเขาก็บอกว่า พี่หมวยเชื่อบังนะ อย่าฟอก
อือฮึ
กินยา2ตัวเนี้ย นี่ยังดีขึ้นเลย
อือฮึ
เราคุยกับหมอมาตลอดหมอบอกแล้วการที่คุณเป็นไตเนี่ย ไม่มีทางหายค่ะ ค่าไตคุณจะเพิ่มขึ้นจาก2ไป4 4ไป5 5ไป6 6ไป6.8 ของหมวยเนี่ยสูงสุดคือ6.8 แต่ของคนอื่นเนี่ยถึง10ถึงจะฟอก แต่ของหมวยทำไม6.8 แล้วต้องฟอกเพราะหมวยเป็นไทรอยด์เป็นพิษค่ะ
ค่ะ
หมวยเป็นเบาหวานหมวยเป็นความดัน คือโรคทุกอย่างในตัวมันตีกัน
อือฮึ
พอมันตีกันเสร็จมันเลยทำให้อาการทรุดมากกว่าคนอื่น
อ๋อค่ะ
เสร็จปุ๊บ ก็อ่ะโอเค กินก็กินวะ เพราะเราเชื่อในสองคนนี้ค่ะ
ค่ะ
หวังดีกับเราตลอด เพราะว่าตอนที่หนูป่วยเนี่ยหนูเช่าบ้านเขาอยู่ 3-4 เดือนหนูไม่ได้จ่ายค่าเช่าบ้าน ไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้สักคำ แถมมาเยี่ยมเอาตังค์มาให้หนูด้วยอ่ะรักษาตัวเจ๊หมวย
สุดยอด
โอเค เราก็เลยเชื่อ อ่ะเอาวะ กินก็กิน กินโดยไม่เชื่อยา แต่เชื่อในตัวของคนที่เอามาให้
ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็กินค่ะ กินสม่ำเสมออย่างที่เขาบอกนี่บอกว่ายิ่งถ้ากินกับน้ำอุ่นเนี่ยจะได้ผลเยอะ กินท้องว่างจะได้ผลเยอะ เราทำตามที่เขาบอกทุกอย่าง น้ำยงน้ำเย็นเราไม่กิน กินไป12 วันแรก ถึงคิวที่จะต้องไปตรวจเลือด ค่าไตจาก 6.8 เหลือ 6.6 ตอนนั้นกินแค่2กระปุกนะคะ
อือฮึ
แล้วก็ร่างกายแข็งแรงขึ้น เริ่มช่วยเหลือตัวเองได้จากที่ว่าเดินไปเข้าห้องน้ำด้วยตัวเองไม่ได้ค่ะ
อือฮึ
ต้องรอให้ลูกพยุง ต้องรอให้พี่สาวพยุง ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้
อืม
สามารถลุกเดินเข้าห้องน้ำได้ลุก
ได้กี่วันคะหลังจากทาน
12 วันค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
ลุกเดินเข้าห้องน้ำได้ สามารถลุกออกมานั่งหน้าบ้านได้มารับลมได้
อือฮึ
แต่ตอนนั้นก็คือสภาพก็คือยังผอมอยู่ค่ะ
อือฮึค่ะ
เพราะว่าน้ำหนักจาก80กว่าโล
ค่ะ
หนูลงมาเหลือประมาณ40กว่าโล
อ
ตอนที่เป็นนะคะ
ืมสุดยอดมาก
จะมีรูปแล้วก็จะดำค่ะ
ค่ะ
คือหน้าดำตัวดำดำหมดเลยนะคะ แต่เสร็จปุ๊บพอ มันดีขึ้น หนูก็โทรหาลุงบังเลยค่ะ โทรหาลุงบังบอกว่าลุงบังค่าไตหนูลดลงแล้วนะ
นะคะลูกคุณแม่
หนูขอชุดเต็มเลยแล้วกัน หนูอยากหาย
ดีค่ะ
กินหมดไป1ชุด
ครับ
จาก 6.8 มา 6.6 แล้วเหลือ 6 โอ้โห happy มากค่ะ
โอ้สุดยอด
ยินดีมาก ทีนี้เริ่มขายยาแล้วค่ะ เริ่มขายยาแล้วเริ่มบอกคนที่เป็นไตเหมือนเราเป็นไขมันพอกตับ
ครับ
หนูกินแล้วดีนะ ขนาดหนูจะฟอกไตหนูยังไม่ต้องฟอกเลยอ่ะพอเขากินเขาก็โอเคค่ะ
ครับ ครับ
แล้วหนูก็กินมาตอนนี้ชุดที่3ค่าไตหนูเหลือ4คุณหมอเขียนในใบแล้วค่ะ ยกเลิกการฟอกไต
สุดยอดนี่คือผลิต
ยอด